สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผม MaiGG นะครับวันนี้อยู่กับเกม minecraft pixelmon ใน EP ที่ 21 นะครับในวันนี้นะครับทุกคนเรามาเจอไบโอมนี้ระหว่างเดินทางตามหาพวก ลาติอัสลาติออสไม่รู้มันอะไรมันอัปเดตเป็นเวอร์ชั่น 8.2 8.2.0A นะทุกคน มันก็เลยโอกาส rate drop ของง่ายๆตอนนี้เรามาเจอเลซิลัม ใช่ไหมเลซิลัมหรือเซคอมก็ไม่รู้นะทุกคนนะ มาดูกันนะว่าเราจะสู้เราจะได้เขาไหมเปิดมาเจอเทพตัวแรกแหละโถทุกคนบอก fake โถโถนี่เห็นไหมนี่เลลี่สปาเลซิลัมโถทุกคนเราไม่ได้ fake มันเกิดจริงๆนะ วันนี้เราก็เข้ามานั่งค่าดูอะไรใหม่ๆนิดนึงนะทุกคนเราก็เลยไม่ได้ดูอัปเดตอะไรเยอะมากหรอกว่ามันมีอะไรนะ เอ้ยจะรอดไปวะ มันตีแรงมากทุกคน เราได้นี่มาแล้วเฮ้ย อย่างนี้เราจะได้นี่ดิ แจ่มดีทุกคนทุกคนรู้ไหมว่าเราพูดถึงอะไรอยู่อ๋อเราจะบอกให้ฟังก็ได้ มันคือเราได้ไอ้คิวเลมมาแล้วใช่ไหมเราก็จะได้แบ็คไวท์คิวเลมกันล่ะ ใช่ ทุกคนรู้จักแบ็คไวท์คิวเลมอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ไปเลยเลเวลบอล ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะอาจจะมี dead air แล้วทุกคนเรามาชวนคุย ทุกคนไม่ได้แล้วไม่ต้องชวนคุยแล้วล่ะ ได้ง่ายอย่างวะ ง่ายๆอย่างนี้เหรอ นี่ทุกคนชอบบอกเรา fake นี่ทุกคนเราจะให้ดู นี่ไม่มีอะไรนี่อ้าวเกิดอีกตัวด้วยเว้ย มันเกิดตรงไหนอะเราอยากได้ตัวใหญ่กว่านี้มันมีตัวใหญ่กว่านี้ให้เราไหม แต่ตอนนี้เราไม่มีแชงคูดแล้วนะแชงคูดเราตายหาไปแล้ว ตัวที่เกิดตัวใหม่มันตัวใหญ่ตัวเล็กอะ ตัวเล็กจังเลยทำไมเวลามันเกิดตัวแค่เนี้ย อ้าวเฮ้ยเฉยทำไมนี่มันเลื่อนเหลือหนึ่งวะ What งงดิ มูนบัส อ้าวมูนบัสก็เหลือหนึ่งได้เก่งปะล่ะครับ เมมลิตี้สตูดี้หรือเปล่าวะ ทำไมอยู่ดีเลื่อนมันเหลือหนึ่งได้ เลเวลบอลไป ห่างกันตั้ง30กว่าเลเวลเลยนะ36เลเวลนะไม่อยู่ก็เกินแล้วมาอีกตัวไป จะมาดีๆจะมาเติมตาคิวเลม เรามาช่วยคุยกันได้คือในช่วงที่เราหายไปนานๆนี่คือเราติดเรียนทุกคนเราต้องขอโทษด้วยจริงๆแล้วทุกคนตอนนี้เราทำคลิปดาวน์โหลดให้แล้วนะเดี๋ยวเราจะทิ้ง เราจะไอแปะคลิปดาวน์โหลดมาให้นะถ้าเกิดใครอยากดูก็ ไปดูกันได้เลยนะทุกคนนะ ก็อีกอย่างนะทุกคน ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปด้วยนะช่วงนี้คือคนดูนะมีนะคนแต่คนไม่ค่อยกดไลค์กันนะเห็นไหมให้รู้ว่าดีไลค์ยังดีว่ามันคนดูไม่ใช่บอทหรืออะไรทุกคน โอเคนะ เหมือนจะมีแสงอะไร shiny แถวนี้หรือเปล่า เมื่อกี้เห็นมีแสงวับอะไร มี shiny หรือเปล่าฮะ หรืออะไรยังไงฮะ ได้มา2ตัว เอ้ยเราไม่เคยจับเทพซ้ำ2ตัวนะแต่ถือว่าแจ่มอยู่ ตรงนี้มันมี PC น้ำอยู่นะเราน่าจะไปฮิวได้นะทุกคน อย่างเช้าๆเนี้ยมา จริงๆจริงๆคลิปนี้เรากะจะพา เรากะว่าเปิดโปรแกรมอ่านไว้กะว่าจะพาทุกคนไปหาฮุปป้าไม่ก็ไอเทพน้ำอีก2ตัวนะเพราะว่าตอนนี้ตัวนี้ก็จะเต็มแล้วก็ต้องเอาตัวใหม่มานั่งเก็บค่าความสนิทได้แล้วทุกคน เราจะได้แบบไอ้นี่ไงไล่ไปอัญเชิญพวกกริสติน่าดิงก้าพาเกียแต่ว่าเราต้องหาเยอะนะกว่าจะได้แต่ละตัว แต่ทุกคนคอมเมนต์มาได้นะว่าสมมติว่าถ้าเกิดแบบ เราได้แล้วครั้งหนึ่งเราสามารถ เสกอันนั้นออกมาได้อีกรอบเราจะไม่ต้องเก็บค่าความสนิท เฮ้ยเราจะได้ไม่ต้องไปหาตัวเก็บค่าความสนิทอีกประเทศพวกนี้มันก็เกิดยากใช่ไหมล่ะถ้าเลือกเราก็ได้เลือกแค่ตัวเดียวก็ต้องให้ทุกคน โหวตมาจากการคอมเมนต์ใต้คลิปว่าเราจะเอาตัวไหนนะทุกคนอาจจะค้างนิดนึงนะ ก็ต้องให้ทุกคนโหวตมานะว่าเราจะเอาตัวไหนกันนะทุกคน ตอนนี้อย่างนี้แค่มาถึงตรงนี้แล้วทุกคนเราก็รอเซคอมมาด้วยเลยเดียว มาก็เอาไปทีเดียวเลยทั้งเซคอมทั้งไอ้นี่เลย จบ เกิดไม่เกิดเมื่อกี้เรากำลังตั้งค่ากำลังเช็คอะไรอยู่เลยนะ อยู่ดีเกิดเรามานั่งเล่นไอ้นี่เนี่ยไอ้ปล่อยไอ้นี่ออกไปวิ่งเล่นไป เมื่อกี้ได้คิวเลมมา เอ้มีตัวไหนที่ไม่ใช่เทพหรือเปล่ามาเกะกะตรงนี้ไม่ได้ เอาลิสโดได้มา2ตัวละโถ ขออนุญาตปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะตัวหนึ่ง ตอนนี้เทพหมดเลยนะทุกคนดู มีเทพหลงหลงมา เนี่ยมีหลงจริงด้วย จิ๊บ โอเค2ตัวเลยดีจังเลยเนาะ ตอนนี้ก็มีจะ ติ๊ดติ๊ดติ๊ด นี่ใช้นี่เดี๋ยวเราว่าเดี๋ยวเราต้องหาเวลาจับโปเกเด็กใหม่แล้วทุกคนให้โปเกมอนมันแบบเยอะมากเอาอันนี้เอามากับคิวเลมน่าจะได้นะไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่านะทุกคนแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเราค่อยกลับมาหาทางเปลี่ยนร่างนะ ตอนนี้มาลาเซคอมเกิดละ เลทเกิดยังเท่าเดิมนะทุกคนแต่ว่าเรามาอยู่ในจุดที่มันเกิดมันก็เลยเกิดง่ายนะ ทำไมเจอตัวเล็กอะอุ้ยกระตุกนะทุกคนกระตุกกระตุก คือตอนนี้ map มันยังไม่ได้เปิดนะถ้าคนดูใน minimap เห็นไหม map มันยังไม่ได้เปิดเลย มันก็เลยจะแบบไอ้นี่หน่อยทุกคนมันก็เลยแบบจะกระตุกหน่อยเพราะว่า map มันไม่ได้โหลดไม่ได้เปิดเอาไว้ก่อนนะเราเพิ่งมาถึงแบบ map เลยแล้วมันก็เกิดพอดีมันช่วงเช้าพอดีเลยโชคดีทุกคนเฮ้ยตอนนี้ตีไม่ค่อยแรงฮะ เราก็ตีมันไม่ค่อยแรงเหมือนกัน ถ้าจะไหวนะทุกคน ไม่น่าจะอะไรถ้ามีเสียงเฟซหรืออะไรเขาต้องขอโทษด้วยนะทุกคนนะ พอดีโทรศัพท์เราลืมปิดการแจ้งเตือนก่อนอัดคลิปเอาไว้เราก็เลยอ่านเล่นๆแล้วก็พูดไปอ่ะ เราก็เลยไม่ได้เปิดการแจ้งเตือนเอาไว้ก่อน ก็ถ้าเอาคิวเลมตีน่าจะตายเพราะนั้น Dark Ball ไปเลยดีกว่า เลเวลมันเท่ากันเราใช้ level ball ไม่ได้เอาโซนออกมาแถมเลือดมันก็น้อย เพราะถ้ามันติดก็จะดี ถ้าไม่ติดก็แล้วไป ติดไม่ติดจะติดไม่ติดอาจจะติดไม่ติดจะติดไม่ติดจะติดไม่ติดอาจจะติดไม่ติด ทุกคนได้แล้ว เราหมดภาระกับที่นี่แล้วนะเดี๋ยวเราต้องดูวิธีการที่แบบว่า ทำให้มันเปลี่ยนร่างได้นะเราขอ อนุญาตกลับไปที่ PC น้ำนะทุกคนนะ โอเคครับทุกคนเมื่อกี้เราไปดูวิธีการเปลี่ยนร่าง Black Kyurem White Kyurem มาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะให้ดู Black Kyurem ก่อนนะทุกคนนะ นี่ครับอันนี้คือร่างของ Black Kyurem นะทุกคนมันใช้ด้วยการ DNA เนี่ยถ้าเราจับคิวเลมได้ DNA ตัวนี้นะครับจะอยู่ในตัวของคิวเลมนะทุกคนใครที่สนใจก็ลองไปโหลดมาเล่นทำได้นะลิงก์โหลดมีแล้วนะ นี่ทุกคนกดงี้เอาคลิกขวาใส่นะคนก็จะเปลี่ยนร่างขี่ได้ไหมนะ Black คิวเลม นี่ทุกคน Black Kyurem นี่เท่ไหมอุ้ย map ไม่โหลดด้วย มีอะไรบ้าง เฮ้ยเหมือนจะเห็น อุ้ยอุ้ยแหลกแหลกแหลก ต่อไปนะทุกคนจะทำ White Kyurem ให้ดูกัน นี่คนเหมือนเดิมเลย แต่ว่าเราคิดว่า White Kyurem สวยนะเดี๋ยวจะให้คงร่าง White Kyurem ไว้ นี่ทุกคนโอ้โหดูดิ เสียดายว่าเอฟเฟกต์ไฟข้างหลังมันไม่เหมือน Generation เอฟเฟกต์ไฟข้างหลังสวยมาก แบบไม่โหลดเลย โอเคอย่าไปสนใจตรงแบบไม่โหลดเลย ทุกคนลองดูโอ้โอ้ bug ขี่ยัง bug อยู่ เนี่ยทุกคน White Kyurem โอเค มันสุดยอดมากเลยอ่ะ อุ้ย แป๊บนึง โอเค เราจะเก็บไปทั้งๆอย่างนี้เลย White Kyurem เพราะว่าอะไรเหรอประหยัดพื้นที่ไงล่ะ โอเคทุกคนหลังจากที่เราไปอยู่ใน biome นั้นที่ได้ Black White Kyurem มากันแล้วตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ได้ไปดูมาว่าอาร์คโนมนะทุกคนตอนนี้ของเราค่าความสนิทมันเต็มแล้วใช่ไหมแต่ว่า นี่นะครับทุกคนแต่ว่ามัน bug เราไม่สามารถกดเอาค่าพลังออกมาจากมันได้นะคนเราก็เลยใช้วิธีการเสกมานะแล้วตอนนี้เรามารอหากาดอนกับฮุปป้าที่ biome ทะเลทรายนะคนดูว่าเราจะเจอไหมอะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้ไหมแล้วกลับมาเจอกันตอนที่เราเจอกาดอนหรือฮุปป้านะครับแต่ถ้าไม่เจอก็อาจจะเจอตัวสักตัวทุกคนก็เดี๋ยวมาเจอกันเดี๋ยวครับโอเค ไป โอเคทุกคนตอนนี้กาดอนก็ได้เกิดมาแล้วนะโหดีมากเลยเดี๋ยวเราไปฮิวกันก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปหากาดอนกันเราคิดว่ามันน่าจะเกิดแถวๆนี้แหละไม่รู้ไม่ไกลว่ามันเกิดตรงไหนเรายังไม่ได้ดูเหมือนกันนะทุกคนนะตอนนี้เราก็คิดว่านะทุกคนว่ากาดอนตัวเนี้ยไงก็เป็นของเราแล้วล่ะบอลเราเยอะขนาดนี้อ่ะเกิดตรงใกล้ๆเราเลยทุกคนเรานึกว่ามันจะเกิดแบบบนภูเขาสูงๆ มันเกิดใกล้เรามากเลยแต่ริมแม่น้ำมาดูกันว่าจะได้ไหม ไปทุกคนเดี๋ยวเราเปิดด้วยท่าต่อสู้ก่อนดีกว่ามันไม่เป็นไรหรอกเห็นไหมทุกคนลดไปนิดนึงมันไม่เจ็บหรอกอย่างเงี้ยโอเคเปิดต่อไปเรื่อยๆปุ๊บดูซิว่ามันจะถึกได้แค่ไหนเชียว โอ้ยโอ้ยตีแรงมากโอ้ทำไมมันตีแรงอย่างนี้วะ อะไรอะโอ้ยเอ้ยได้อยู่ทุกคน ถ้าใช้ False Swipe รอบต่อไปน่าจะเอ้ยโหตายเลยว่ะเอ้ยเอาโปเกมอนนกดีกว่ามันตีโปเกมอนบินไม่โดนหรอกทุกคนคอยดูมันจะตีเราโดนไหมเดี๋ยวจะมาดูดิ เปิดด้วย เราเปิดด้วยอะไรเดี๋ยว Ultra Ball หรือว่า Timer Ball เอ้าเราโยน Timer Ball ไปทำไมวะ มันเพิ่งยังไม่ผ่านไม่ถึง10 turn เราโยน Timer Ball ไปซะแล้วโคตรเสียดายเลยทุกคนโอ้โห โอ้ยมาตีนกไม่โดนจริงๆด้วยทุกคน โอเค เสร็จแล้วล่ะอย่างเงี้ยไปโยนบอลยาวๆ โอ้โหทุกคนดูมันเกิดดิ แบบมันเกิดยากมากเลยนะกาต้นกับไคโอก้าไคโอก้านี่คือเรายังไม่เคยเจอ Legendary Spawn มันเลยนะตอนนี้กระดิ่งลูเกียกับกระดิ่งโฮโอเราก็ยังหาไม่ได้เราคิดว่าเราต้องไปหาเมซ่าเพื่อหากระดิ่งลูเกียกระดิ่งโฮโอนะทุกคน เพราะเราไม่รู้ว่ามันมีวิธี craft หรือเปล่าใครรู้ก็ฝากบอกด้วยนะเดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมาว่ากระดิ่งโฮโอกระดิ่งลูเกียมันสามารถ craft ได้ไหมแต่โฮโอที่เรารู้มามัน craft ไม่ได้นะทุกคน ไปตอนนี้ก็โยนไปเรื่อยตอนนี้ทุกคนโหเราแบบ เวลาทำคลิปเราน้อยจริงๆนะทุกคน คือจริงๆอะที่เห็นแบ็คไวท์คิวเลมกันเนี้ยคือมันไม่ได้เชื่อมกันนะมันคนละวันกันเลยนะทุกคน อันนี้คือเราเพิ่งมาอัดตอนเช้าของวันที่3นะอันที่แล้วเราอัดมาเมื่อวันที่2นะทุกคน ตอนนี้แหละเราคิดว่านะ มันจับยากทุกคนมาตีเราไม่เข้าเราคิดว่าถ้าเปลี่ยนเป็นโซนในอัดออกมาดีหรือปะน่าจะดีนะไปเดี๋ยวไปดูแบบ speed กัน โอเคทุกคนโหตอนแรกเรานึกว่าเราจะได้แม่งไม่ได้ตายทุกคนมันตายไปเลยตอนแรกกำลังดีใจกำลังนึกดีใจเลยทุกคนเฮ้ยได้การ์ดแล้วพอดูอีกทีมันตายโคตรเสียดายอะครับทุกคนเราฮิวแล้วจะ เราลองไปตีคาแม็กกันดูเดี๋ยวว่ามันจะเป็นไง ไปเอ้ยฮิวช้าจังเลย เฮ้ย เอโซโลอา ปุ๊บเฮ้ยไปคาแม็กเลยลุย ดูไม่มีตัวอื่นแล้วตอนแรกไม่เห็นบอสเขียวตัวหนึ่งก่อนฮิวโถ ไป ไม่ไหวหรอกทุกคนเราคิดนะปกติคาแม็ก ลิซาดอนแล้วก็ฟูจิกิบานะเราสู้ไม่ได้เลย ยิ่งมันเป็นมันปีซึมอย่างงี้ด้วยโอ้โหดูมันตีดิแล้วดูเราตีจะไปชนะมันได้ไหม ไม่มีทางที่จะชนะได้เลยทุกคนโหโคตรเสียดายครับ ตอนนี้นะทุกคนนี่เลยทึบได้ไหมแชงคูส ฮึบ อึบอึบเออหนีไปเถอะอย่าเลย ไม่ชนะแน่นอน <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราคิดว่านะทุกคนเราจะไปตี นี่ดีกว่า เอาอีกรอบเสียดายเสียดายเอาอีกรอบก็ได้วะ ฮึบปุ๊บไดแม็กธาตุพืชรับรองแรงรอบนี้แรงเมื่อกี้ไม่ได้ ไดแม็ก พูบโอ้โอ้ทำไมมันฮิวอ่ะเฮ้ยมันเบอร์รี่ ทุกคนมันมีเบอร์รี่มันฮิวได้ Water Pulse โคตรแรงเลยของมันอ่ะ โอ้โหดู ชนะมันเนี่ยชนะโอ้โหมันเร็วกว่าทุกคน แล้วจะโปเกมอนตัวไหนเราสู้ได้ เกลกะ เนี่ยเราคิดว่าต้องฟื้นคืนชีพโซเนอัสมาอีกรอบ เราคิดว่าถ้าฟื้นคืนชีพโซเนอัสมาเราน่าจะไหวนะทุกคนมาลองดูกันเดี๋ยวว่าจะไหวไหม ปึ๊บ ต้องไหวอึ๊บโอ้ยเกลกะทีเดียวตายครับ เฮ้ยคอยคิงไปฮิวเลือดเลยราชาปลาของเราเวล34มาเจอข้าวแม็ก โอ้ยคอยคิงเชนี่ยังไม่รอดแต่จริงๆมันก็ไม่น่ารอดหรอก ต่อไปไหม โปเกมอนบินมั่งดูซิจะเอาใหม่ไหมโอ้ยไม่ใช่ ไปเลยไปเลยไปเลยเจอไหวไหมวะ ปุ๊บ ตายมาโซเนอัสธาตุพืช อุ้ยไดแม็กไม่ได้แล้วธาตุพืชตี อุ้ยมันเร็วกว่าทุกคน ไม่ไหวแล้วมั้งเราฮิโคสรุตี ฮิโคสรุเร็วกว่าทุกคนแต่ว่าตีเข้านิดเดียวน่าจะตายนั่นไง แชงคู หนีด้วยหนีแชงคูสู้ไม่ได้หรอก เวลมันสูงเกินไปทุกคน ไม่ได้เวลสูงโปเกมอนเราเวลต่ำด้วยล่ะเดี๋ยวไปตีเมลิฟตัวนั้นน่าจะตีไหวถ้าเป็นเมลิฟเราตีได้อยู่แล้วเมลิฟเวลแม่งนิดนึง ไม่มีทางสู้เราได้หรอกทุกคน <laughs> ไปเลยสแนท ดูมันแพ้ธาตุ Fairy เอไดแม็ก พุ่มดู ดูทุกคนดูดูดูตุ้มไปไงเห็นไหมเมลิเป็นโปเกมอนตัวเดียวที่แบบเราสู้ได้แบบสบายๆแหละ ตุ่มสองทีตายเห็นไหม มีเมลิฟกับยาดงนะที่ตีง่ายๆตัวอื่นมันตียากมากโอ้ยไม่ได้อะไรเลยอะ เสียดายเสียดาย เห็นค่าแม็กแล้วมันแค้นเดี๋ยวเราฉันเยอะจะกลับมาแก้แค้นแก ส่วนโปเกมอนที่มันเป็นเมกาปกติมันก็ไม่แทบไม่เกิดมาให้เราตีเลยตั้งแต่มีพวกปีซึมออกมา ไม่รู้เดี๋ยวเราต้องอาจจะต้องไปปรับให้พวกเมกาปกติมันเกิดให้ปีซึมเกิดน้อยลง มีอะไรไหมนะสำหรับคลิปนี้เราคิดว่าเราเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับทุกคนตอนนี้เราก็มีโปเกมอนอีกมากมายเห็นไหมทุกคนถ้าทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ EP หน้าน่าจะมีโปเกมอนดีๆไหมทุกคนเห็นนะเห็นไหมโอ้เทพเราก็แย่เหลือ starter ยังจับไม่ครบนะทุกคนอย่าลืมนะครับช่วยกัน กดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแชร์คลิปคลิปสอนดาวน์โหลดแล้วก็มีแล้วนะลืมบอกไปเนี่ยเห็นไหมทุกคน เรากำลัง เลเวลปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรก็ไม่รู้ ก็ไปดูคลิปสอนดาวน์โหลดกันด้วยนะครับให้ยอดวิวได้เยอะๆนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายอาจจะนอกเรื่องไปหน่อยนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย